สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอั้มท่าตะโกนะครับ แล้วก็อันนี้พี่
ขวัญชัยครับศรีบรรเทา
ขวัญชัยนะครับมีช่องเป็นช่อง
ครับผม
YouTube ด้วยนะครับ ก็
ใช่
เป็นผู้ที่ เล่นพระกุวัดพนมรอกเนี่ยด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกๆนะครับ วันนี้ก็จะมาถามว่า เออ เพราะเหตุใดทำไมพี่ถึง คือเราจะมาพูดกันว่าเราเล่นพระแบบไหน แล้วก็เพราะเหตุใดทำไมถึงมาเล่นพระกุวัดพนมรอก เบื้องต้นเลยทำไมพี่ถึงตัดสินใจมาเล่นพระพนมรอกครับ
หนึ่งเลยคือเราเนี่ยเป็นคนนครสวรรค์ คนนครสวรรค์ก็เราก็เขาเรียกอะไร
ครับ
ความสัมพันธ์กับ หลวงพ่อเดิมเนี่ย
โอ้
ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเนาะเราก็มีความสัมพันธ์เรื่อยมา
ครับ
ก็คือ ก็เขาเรียกอะไรมีคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายายของเราในการ
ครับ
เขาเรียกอะไรอะความเมตตาของหลวงปู่นะครับ
ครับแล้ว
ของหลวงพ่อเดิมนะครับ
อืม
ก็เราก็ซึมซับมาเรื่อยเราก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมนะครับ
ครับ
พอได้ยินข่าวของกุพนมรอก
ครับ
เราก็เข้ามา
อืม
เพื่อที่อยากได้
ครับ
ไม่ได้มาตั้งใจซื้อขาย
ครับผม
นะครับเข้ามาเบื้องต้นก็ด้วยความอยากได้ก่อน
ใช่ครับอันดับแรกวันแรกเลย
ครับ อันดับแรกเลยความอยากได้ชีวิตหนึ่งเฮ้ยมีพระขึ้นกุมาเนี่ย
ครับ อืม อืม
ตอนหนึ่งช่วงอายุคนน่ะไม่ได้มีบ่อย
ใช่ครับ
ที่ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่า
แสดงว่ามาเนี่ยมาดูสถานที่ด้วยใช่ไหม
มาดูก่อน
ใช่ไหมเพราะว่าพี่มาก่อนผมผมเห็นแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
พอผมมาปุ๊บพี่ขวัญชัยนั่งอยู่ข้างหน้าแล้ว
ใช่
ไปย้อนดูคลิปได้นะ
ย้อนดูได้
เขาจะนั่งอยู่ตรงเขาต่อแถวกันพี่ขวัญชัยจะนั่งอยู่นี่เลย
ครับครับ ครับ ครับผม
ครับก็มาดูสถานที่แล้ว
ก็ มาดูสถานที่แล้ว
อืม
ก็ก่อนที่จะมาเนี่ยเราได้ถาม พ่อแม่
อืม
ปู่ย่าตายายเราเนี่ย
เพราะพี่เป็นตระกูลพี่เนี่ยอยู่แถวแถวนี้หมด
ตระกูลเราอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
นามสกุลศรีบรรเทาเนี่ย
ศรีบรรเทาครับผมศรีบรรเทา
อยู่ทั่วพนมรอกเอาเป็นว่าอยู่ทั่วนครสวรรค์เลยเนาะ
อยู่ทั่วนครสวรรค์ใช้คำว่าทั่วนครสวรรค์ใช่ครับ
ผมว่า ผม คุ้นมากคุ้นมากครับ
ก็ มาดูวัดแล้วก็มาดูตอนที่พระขึ้นมันจะดูผิวพรรณจาก พระแล้ว
อืม
มีความเป็นไปได้สูงตอนนั้นยังไม่แน่ชัดยังไม่แน่ใจนะครับมาดูผิวพรรณดูความเก่าความแก่ของ
อ่า ใช่ ครับ
พระแล้ว
อืม
พอศึกษาเข้าไปลึกๆแล้วติดใจ
เพราะว่าพี่
มั่นใจ ต้องใช้คำว่าติดใจมั่นใจ
เพราะว่าพี่ มั่นใจเลยเหรอเพราะว่าพี่มีพื้นฐานการเล่นพระมาอยู่แล้วเนาะ
มั่นใจ ถูกครับถูกครับ
แล้วก็ มั่นใจ
มั่นใจใช้คำว่ามั่นใจก่อน
ผมอะ ผมก็แรกๆผมเนี่ยนะมาเนี่ยเผยแพร่อย่างเดียว
ครับ
พอหลังจากนั้น เริ่มมาศึกษาพอส่องไป ผมก็กลายเป็นหลงไหลเลย
ลงรักเลยใช่ไหม
แล้วนี่มันบ้านผมด้วยไงแล้วผม
ใช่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 
คือทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วไอ้เรื่องกุเนี่ยผมไม่ติดใจอะไรทั้งสิ้นแต่คนข้างนอกเนี่ยอาจจะต้องสงสัยกันบ้างเพราะข่าวยัดกุมันเยอะนะพี่เนาะ
ครับ ครับ เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา
ครับ และหลังจากนั้นนี่ซื้อขายกันตั้งแต่วันราคาเท่าไหร่ที่พี่
จำได้
ครับ
หน้าวัดปล่อย 1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาทรู้สึกว่าน้องอ้ำไหมปล่อย 1,200
1,200ใช่ใช่
<laughs> พี่จำได้พี่ยังมานั่ง
แล้วพี่ก็ยังมาซื้อผมอยู่นะมาซื้อผม
คัดกันอยู่ ใช่วันนั้นยังซื้อกันนะครับ
ครับ
ซื้อแค่ก็คือมันเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะ
ครับ
บรรยากาศที่เราซื้อเราจ่ายเงินจ่ายด้วยความ เขาเรียกมีความสุข
ครับ
ที่ได้จ่ายเงิน
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยบวก200ก็ว่าแพงแล้วนะ
แพงไหม
แต่ณวันนี้พระนี่
โอ้โห
พี่ซื้อขายครั้งล่าสุดเลยเนี่ยเอาแบบครั้งล่าสุดเนี่ย
อ่ะครับ
ปล่อยไปองค์เท่าไหร่
ถ้าสวยๆก็ต้องมี4,000 ถึง 50,000 สวยนะต้องใช้คำว่าสวยนะ
อู้ อันนี้พร้อมกรอบทองไหมครับหรือว่าพระเด
สวยแชมป์นะ ไม่ครับพระอย่างเดียว
อ๋อพระอย่างเดียว
พระอย่างเดียว
โอ้โห
อันนี้คือสวยนะ
โซนแบบไหนเอางี้ดีกว่าผมจะให้ดู
มัน
พระที่พี่เล่นน่ะพี่เล่นแบบไหนที่ว่าเล่นแบบโซนที่พี่ต้องการที่พี่เล่นน่ะที่ตลาดต้องการ
คืออย่างนี้ ผมต้อง อธิบายว่า
ครับ
ผมเนี่ย เป็นคนดูพระหน้าเดียว ต้องพูดคำว่าดูพระหน้าเดียว
ครับ
คืออย่างน้องอ้ำเนี่ยอาจจะ
ครับ
ได้มีโอกาสสัมผัสหลายหลายเนื้อหลาย
อา
เขาเรียกอะไรหลายสี
ครับ
เนาะตอนนี้เราพูดถึงเรื่องสี แต่ผมเนี่ยผมเป็นคนเล่นที่
อืม
หลายๆเกจิที่ผมเล่นมาผมจะเล่นเหมือนเล่นนวะผมก็จะเล่นนวะอย่างเดียวแต่พอมากุพนมรอบผมก็จะเล่นครับออกไซด์
อ๋อ คราบที่เป็นที่
คล้ายๆหอยทากเดิน
หอยทากเดิน
เราจะไปบอกหมดเดี๋ยวเราซื้อพระแพงบอกหมดไม่ได้บอกหมดเดี๋ยวซื้อพระแพง
<chuckles> อา ถ้าเป็นคราบแบบนั้นแพงใช่ไหมครับ
ก็สำหรับคนอื่นผมไม่สวยพระใครนะ
เดี๋ยวมา
แต่ถ้าผมเจอไม่ได้
ซื้อ
ซื้อ
เอาพูดตรงๆนะพี่ไม่ต้องบอกว่าออกไซด์ออกไซด์อะไรนะผมพูดไปหมดแล้ว
อ่าฮะ โอ
แล้วก็ตอนเนี้ยถามว่าเราจะหาซื้อที่ไหนได้มันแพงอยู่แล้วพี่
้ ครับ
<chuckles> ต้องพูดตรงนี้
มันพูดมากไม่ได้
มันแพงอยู่แหละ ครับ
เขาพูดมากเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเราจะซื้อแพง
อ๋อ มันเรื่องจริงนะจริงๆเพราะว่าตอนเนี้ย
ซื้อแพง
ชาวบ้านเห็นอ้ำขายราคานี้
ครับ
ชาวบ้านก็จะขายผมแพง
จริง
แพงแต่ถ้าสวยเนี่ยผมก็ซื้อแพงอีกอะ
ก็สู้เรา
สู้
เล่นตามรอบ
อา
เราเล่นตามรอบเราไม่ได้ปัด
ครับ
เราเล่นมาตั้งแต่สมัย 1,000 บาท 1,200
ครับผม
2,000 3,000ขึ้น 6,000
อือฮึ โอ้
มีอยู่ช่วงนึงโดดข้ามไป 8,000
โดดสิเพราะว่ามันไม่มีใครขายแล้วอะ
โดด ถูกต้องพอผิวเริ่มหายากขึ้น
ครับ
เดิม ผิวเดิมผิวกุเดิมเริ่มหายากขึ้น
อืม
พระขึ้นหมื่น
หมื่น
พอขึ้นช่วงหมื่นนี้ก็ยังเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่หาง่ายนะ
ใช่ก็ผมซื้อพวกพี่ๆที่แล้ว
แล้วชาวบ้าน ก็ต้องขายหมื่นนะ
ต่ำสุดได้8,000
ได้
ช่วงนั้นน่ะ
มี
ผมบอกว่าผมอะขายได้10,000 ผมขอ8,000
อ่าฮะ ใช่ครับ
ก็ยากยากที่เขาจะได้นะจะได้
ยาก
ครับ ก็มาดูพระเลยไหมว่าพระที่พี่ชอบ
อ่ะชมหน่อยชมหน่อย ชมหน่อยชมหน่อย
เดี๋ยวผมจะ
นี่ปะทะนะปะทะนะปะทะนะ
ไม่ปะทะเดี๋ยวขอดู <chuckles> ของพี่ก่อน
เดิมๆไม่มีอะไร
อันนี้ก็จะเป็นโซน
อันนี้เหลือน้อยแล้ว
เดี๋ยวผมจะให้พี่ชมแบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอ๋อคราบออกไซด์เป็นแบบเดียวกับที่ผมได้สอนนะครับอย่างองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมว่าองค์นี้เป็นคราบออกไซด์แบบนี้1 องค์วันนี้มีมาอันนี้คือมาซื้อที่นี่หรือว่า
ครับเหลือน้อยเหลือน้อย ใช่ครับ ครับ ครับ อันเนี้ยซื้อวันนี้
นะซื้อวันนี้อ๋อมาไล่ซื้อ
ไล่ซื้อ
อันนี้ก็จะมีคราบออกไซด์เหมือนกันนี่ครับองค์ที่2นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็น
ไล่ซื้อไล่ซื้อ
องค์นี้ส่วนมากจะเป็นผิวเดิมทั้งหมดเลยนะพี่เนาะ
ทั้งหมดครับ
เฮ้ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยองค์นี้คุ้นๆเหมือน
เพ ราะอย่างที่ผมบอกว่าผมเล่นพระหน้าเดียว
อืมองค์นี้ผิวสวยมาก
เล่นพระหน้าเดียว
ผิวมันจะไม่ดำปี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เออ
นิยายคำว่าของดำเราเนี่ยมันไม่ใช่ลมดำ
เออ
แต่เป็นดำจากคราบโลหะและการเวลาที่ทำให้ดำ
กาลเวลา เขาบอกว่าทองเนี่ยถ้าว่าระยะเวลานานปุ๊บมันจะกลับดำ ทองเนี่ยสนิมอะ
อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรด้านวิทยาศาสตร์เนาะผมไม่แน่นพอผมก็เลย
ในวิทยาศาสตร์ อืม
พูดได้ไม่เต็มแต่ว่าเรามองจากความรู้สึกของเรา
อืม
นะครับเล่นตามความรู้สึกแล้วซื้อพระชุดเนี้ย
ครับ ครับ
ชุดนี้ผิวแบบนี้
อืม
ผมซื้อไม่กลัวติดมือ
เพราะ
เพราะเราเต็มใจเก็บ
อืม
เราเล่นให้สนุก
เพราะว่าพี่มั่นใจตั้งแต่วันแรกแล้ว
เราเล่นให้สนุก
อ๋อ
ติดมือเราไม่กลัวเพราะเราตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกหลานเรา
เหมือนกัน
ปล่อยได้แล้วปล่
เหมือนกันครับเหมือนกัน
อยเอากำไรมาเก็บของใหม่
นั่นแน่นั่นแน่
อ่ะ เล่นพระให้สนุกครับ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้เงินทางบ้านมาเก็บเนี่ยก็เหมือนเฮ้ยเดือดร้อนนะ
อืม
ได้ไปแล้วถึงได้ของดีไปก็เก็บรักษาไม่ได้นาน
บางครั้งมันจำเป็นนะเงินเนี่ยนะบางครั้ง
นี่ไง ผมถึงบอกว่าถ้าเราใช้เงินส่วนตัวหรือใช้เงินทางบ้านที่ว่าเอ้ย คุณมนุษย์เงินเดือนคุณใช้เงินของเงินเดือนมาซื้อเนี่ย
อืม ครับ
คุณเล่นพระวันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องขายต่อให้คุณได้องค์ท็อปสุดไปคุณก็ต้องขาย
เออ ครับ
เพราะว่า คุณซื้อเขาอย่างเดียว
ครับ
เล่นพระให้สนุกต้องซื้อแล้วต้องรู้จักจำหน่าย
แบ่งปันเพื่อให้ต้นทุนเรามันน้อยลง
แบ่งปัน ถูกต้องอย่างสมมติ10,000อย่างเงี้ย
อา ครับ
ผมไปปล่อย 12,000 ผมไปซื้อองค์ต่อไปก็เท่ากับต้นทุนเหลือ 8,000 แล้ว
อา
ผมปล่อยไปอีกก็เหลือ 6,000 ปล่อยไปอีกก็เหลือเท่าไหร่หายไปอีกก็เหลือ 6,000
นี่ก็คือจุด
มันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลง
นี่ก็คือจุดที่ตอนที่ผมเล่นพระใหม่ๆผมก็คิดอย่างเงี้ย
ครับ นี่แหละ
จนตอนนี้กลายเป็นอาชีพของเราแล้วแล้วผมก็เลยต้องมาสร้างมาตรฐานของตัวเองว่า
ครับผม ใช่ใช่
ผมเล่นแบบนี้อะไรแบบนี้ตั้งแต่พระหลวงพ่อพัดมีดหมอเนี่ยผมทำแบบนี้มาตลอด
ครับ โอ้โหพูดถึงหลวงพ่อพัดนี่ เขาเรียกว่า
อืม
บุญคุณท่วมหัว
ใช่ครับ
โอ้โหอยู่ได้กินได้ครับ
และ ผมนึกถึงหนึ่งอย่างคือที่เนี่ยนะ
ครับ
เจ้าอาวาสเนี่ยหลวงพี่นะโมหรือว่าหลวงพ่อนะโมเนี่ยเป็นที่ลูกศิษย์หลวงพ่อพัดที่ไปปรนนิบัติหลวงพ่อพัดตลอด
ครับ ใช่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 ครับ
ถ้าหลวงพ่อพัดยังอยู่นะพระกุนี้ไม่ใช่ธรรมดาจะต้องต่อยอดเพราะว่าเป็นสายวิชาเดียวกันต่อยอดไปอีก
ไม่ธรรมดาแน่นอน ใช่ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นการเท้าความถึงหลวงพ่อพัด
เนาะ
นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ
ครูบาอาจารย์นี่เราต้องกล่าวถึงแน่นอน
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ถ่ายรูปพระของพี่ที่ว่าเมื่อกี้นี้
ได้ ได้
แล้ว สนใจชมไหมชม
มาดูสิต้องดูต้องดูต้องดู
ชม เพราะ อันนี้เรามีมา
มาถึงแล้วต้องดู
อา
ต้องแบ่งเลยนะ
ก็แบ่งก็ราคาก็ว่ากันไป
<laughs> เดี๋ยวว่าหลังใหม่
ราคาก็ว่ากันไป นี่ก็จะเป็น
ครับผม
โซนพระ โซนนี้เดี๋ยวผมว่าไอ้ซื้อขายเนี่ยเดี๋ยวค่อยถ่ายดีกว่า
เดี๋ยวค่อยได้
เดี๋ยวค่อยถ่ายอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยได้
ขออนุญาตปุ๊บก่อนแล้วกันนะครับ มันโดนใจบ้างไหม
เล่นให้ไม่เหมือนเขาคนอื่นไม่ชอบเราชอบอ่ะ
ถาม เอาเป็นว่าชอบแบบของตัวเองนี่ที่พี่ถามนี่คือยังไงถาม
ก็ทำเหมาอ่ะ10 องค์เนี้ย
เหมากันเลยเด้อเดี๋ยว
เฮ้ย
มาทั้งทีนะมา
ขวัญชัยมันซื้อทีละองค์ได้ด้วยเหรอวะนี่
<laughs>
มันเคยซื้อพระทีละองค์ได้ด้วยเหรอ
หายากแล้วพี่
นี่พี่เปียแยกกับน้องก่อน
เอแยกไว้ก่อนนะ ตกใจต้องจับกล้องมาถ่ายนะเห็นแบบถามโอ้โหเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอต่อราคาก่อนนะครับ แถวล่างนี่คือไง
เอาหมด
เอาหมด
เอาหมดดิ
เดี๋ยวมีพิมพ์ A
เนี่ย ไอราคาเนี้ยเอาหมด
เอาหมด โอเคเดี๋ยวว่ากันใหม่ พี่ขวัญชัยก็บอกว่า นะครับเป็นครั้งแรกที่ช่างพระนะครับ
15 15.7
นี่เท่าไหร่นี่ 15
แต่ มาตรฐานมันใกล้ประมาณนี้จริงๆพี่ประมาณนี้ใกล้ๆเคียง
15.5
แต่บางองค์มันจะโพงก็อีกเรื่องนึงนะโพง โลหะเป็นโลหะที่ไม่หนักก็อีกเรื่องนึงนะพี่นะอันนี้เรื่องนึงพูดตรงๆเลย
ใช่ ใช่มีสิทธิ์
ครับ
มีความเป็นไปได้
ใช่แต่ส่วนมากแล้วดูดิ
15ครับ
เฮ้ยมากกว่า
โซนนี้มันต้อง
คือ
นั้น
ขึ้นหมื่น
พี่
มากกว่านั้น
อย่างเงี้
เท่าไหร่
อ้ำให้มากกว่านั้น
ย
อ้ำให้เท่าไหร่
เอาเน็ตเลย12,000 10,000ไม่ไหว
โอเค
ได้ไหมเพราะว่าอันนี้คือโซนที่
โอเค 12,000
ดูเดิมแต่มัน
นี่ราคาเหมากันแล้วใช่ไหม
เหมา
เหมานะ
แต่เราก็ยอมรับว่ามันไม่ได้สวยปิ๊งมากผมให้
เข้าใจ
เพราะว่าพี่คือพี่ขวัญใจ
เอากันดิ
ได้ค่อย
12
ขอเถอะ
12
เจ๊นี่เจ๊
6 องค์
นี่เจ๊ใจนะครับเจ๊ไม่ค่อยต่อนะครับ
72,000
72,000
ไม่ต่อน้องเนาะ
ปิดไป
ขอ
ปิดไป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 
2,000นี่ไม่ต่อ โอเคครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่คือตัว <laughs>
ปิดไป
ที่ทำให้ราคานะครับขอบคุณครับ
ปิดไปปิดไป ครับผม
ค่ะ
ปิด
พี่ขวัญชัยขออนุญาตนะครับขออนุญาตที่คอเลยนะครับ
ครับครับ เชิญครับ
นี่นะครับ นี่เขาซื้อแบบนี้เขาก็จะ
ผิวเดียวกันที่ซื้อ
ห้อยแบบนี้ <laughs> นะครับนี่วันนี้พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A ยังไงพิมพ์ A ก็นิยมนะครับแต่เพียงแต่นะครับตอนนี้นะครับตลาดต้องการพิมพ์ B นะครับ
ไม่นิยมเอาไว้ผมเล่นเอาไว้ผมเล่น
เพราะว่า พิมพ์ A เขาเก็บกันหมดแล้ว
เอาไว้ผมเล่น
หมดแล้ว
ครับ
เอาไว้ผมเล่น
เพราะว่ามันเริ่มน้อยแล้วเนาะพี่เนาะพูดตรงๆเลย
น้อยมากครับ
ครับ เมื่อกี้จบไปนะครับ
หกองค์หกองค์หกองค์
น้อยเลย นี่นะครับของคุณพี่ขวัญใจนะครับอ่ะเปลี่ยนถาดได้เลยเปลี่ยนถาดได้เลยนะครับนี่นะครับขอบคุณนะครับ
เดินทางครับเลยครับ